สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรี่ย์ ID สายฟรีเป็น EP ที่ 10 แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตามหากบเพื่อมาปั้นไทจิกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ถ้าผมตีบวกทาเครุนะครับผมก็จะได้กบ Ultra มาอีกหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งเดี๋ยวขอดูใน quest ก่อนนะครับผมว่า ผมเคลียร์ถึง quest กบดำหรือยังนะครับ รับกันเลยนะครับผม โอเคครับก็ 8 วัน22 นะครับผม โอเคครับกบม่วงผมไม่น่าจะทันนะสำหรับ ID นี้เพราะว่าแบบ เดือนนี้ผมเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับผมเพราะว่าแบบ ไปเน้นที่ ID ที่ต้องเก็บเวลซะมากกว่านะครับ โอเคครับก็เปิด Ranger Token กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับ ID นี้นะครับผมได้ขนนกมา 100 นะ เดี๋ยว รอ ID อื่นๆที่ผมแบบต้องการฟาร์มเลเวลให้มัน complete ก่อนละกันนะครับผมค่อยกลับมา ฟาร์มเลเวลของ ID นี้นะครับผม โอเคครับเรามาปั้นทาเครุขึ้น Ultra เพื่อรับกบดำอีกหนึ่งตัวกันดีกว่านะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม ซึ่งเดี๋ยว ID นี้ผมก็คงตามล่ายามาโตะกันต่อนะครับผมเพราะว่าถ้าผมเปิดได้ยามาโตะผมก็จะครบ collabo ดิจิมอนอีกหนึ่ง collabo นะครับผม ก็จะสรุปแล้วก็จะกลายเป็น ครบ collabo ทั้งหมด3 collabo เลยนะสำหรับ ID สายฟรีของผมนะครับผม ต้องกดดูตรงสะสมนะครับผม กดดูตรงสะสมนะครับ โอเคครับผมเนี่ยก็ขาดแค่ยามาโตะนะครับผมถ้าผมได้ยามาโตะมาถือว่าครบ collabo เป็น collabo ที่3เลยนะครับผมเพราะว่าผมครบมา2 collabo แล้วนั่นเอง โอเคครับก็เผื่อใครไม่เชื่อว่าเป็นสายฟรีนะครับผมก็ ขอทำการเปิดแพ็คให้ดูเลยละกันนะครับผมว่า ไม่เคยเติมสักแพ็คนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะ โอเคครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาตีบวกยางามิไทจิกันดีกว่านะครับผม ซึ่ง ถ้าปั้นไทจิ max เสร็จผมก็คงจะไปปั้นฟิตต่อนะครับผม เพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่าฟิตค่อนข้างที่จะยังเก่งอยู่นะครับผมเพราะว่าแบบ ผลักยังแม่นอยู่นะครับผมสำหรับฟิตนะ ถ้าปั้น ก็คงประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมเพราะว่า ตัวหนึ่งก็คงใช้เวลาปั้นประมาณเดือนหนึ่งซึ่ง ID นี้ผมแบบแทบไม่ได้เล่นหอคอยไม่ได้เล่นด่านอะไรเลยนะครับผม โอเคครับมีตัวกาชาอยู่กี่ใบ0ใบนะครับผม ไม่มีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคงหาตัวกาชาเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับ puzzle ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับผมยังเก็บไม่ครบนะ โอเคครับผม หอคอยเราไปเล่นหอคอยกันดีกว่านะครับผมแล้วก็ไปลองเล่นกันที่ stage นะครับผม สำหรับหอคอย64นะครับผมขอใช้เป็นทีมหลักเลยแล้วกันนะ โอเคครับ โอเค ด่านนี้นะครับผมเป็นธาตุไฟแพ้ทางนะครับผมเพราะฉะนั้น เราจะปล่อยรูเดียสนะครับผมโอเคครับปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะ โอเคครับผม ก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมติดไว้หรือว่าไม่ได้เล่นนะครับผมแต่ดูทรงแล้วน่าจะติดไว้นะครับผมเพราะว่าน่าจะเล่นไม่ไหวนะ โอเคครับผม เหลือเลนกลาง2ตัวแล้วก็เลนล่างอีก1นะครับ ใช่ครับเนี่ยใช่นะเลนล่าง2ตัวนะครับผมออกมาอีก1แล้วนะสำหรับแซลลี่นะครับผม โอเคเลนกลางได้อีก2เลนล่างอีก3ครับผมโอเคย้ำเลนล่างเลยนะครับผมเพื่อจบไวๆนะครับ โอเค เหลือแค่ตัวหนึ่งนะครับผม รีบๆตายได้ไหมเอ่ยโอเคครับ โอเคเรียบร้อยครับผมผ่านไปที่เรียบร้อยนะแต่ว่าผมไม่ได้เคลียร์เป็น quest ตัวกาชา2ใบโอเคครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บย้อนหลังเอาก็ได้นะครับผม โอเคครับมีไหนอีกไหมเอ่ย กบ hyper ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับผมเดี๋ยวถ้ายามาโตะมาเดี๋ยวก็คงจะมาเล่นนะครับผม โอเคครับสำหรับด่านนี้ ของรางวัลเดี๋ยวค่อยมาเก็บย้อนหลังก็ได้นะครับผมเมื่อตอนที่เราติดด่านนะ โอเคครับผมปล่อยออกมาเลย ต้องย้ำที่เลน กลางแล้วกันนะครับผม โอเค เลนบนเหลือ2กงนะครับผมเลนกลางก็เหลือ2กงเหลือกงเดียวย้ำเลนบนครับผม โอเคครับเหลือแค่เลนบนแล้วนะเลนล่างเลนล่าง ดีนะครับผมที่เจ้าตัวแมลงวันมันบินไม่ไวนะครับผมสำหรับด่านนี้นะ โอเคครับ เรียบร้อยครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับด่านนี้นั่นเองนะครับ โอเคก็ รับเงินกันอีกเบิ่มๆนะครับผม1.8 ล้านนะโอเคครับด่านที่66ก็จะได้เป็น กบดำ1ตัวนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นด่านธรรมดานะครับผม โอเคครับผมเป็นด่านธรรมดานะซึ่งธาตุไม้แพ้ทางนะครับผม โอเคปล่อย Ranger มาครับ ต้องย้ำที่ เลน โอเคครับเราดูก่อนก็ได้นะแต่ว่าแรกค่อนข้างที่เยอะเราปล่อย Ranger ไปเลยก็ได้นะครับผม เพราะไม่ได้จำกัดการปล่อย Ranger ด้วยนะครับ เลนล่าง2ตัวเลนกลาง2ตัวเลนบนอีก2นะครับผม โอเคเลนกลางเคลียร์ครับเลนบนเคลียร์เลนกลางนะครับผมเลนล่างอีก2เหลือแค่เลนล่างแล้วนะครับผม เหลือแค่เจ้าตัวปากนะ โอเคครับย้ำที่เลนล่างนะครับผม โอเคแล้วก็เคลียร์เลยไหม โอ้โหยังถึกนะครับผม อึดมากนะครับ เรียบร้อยเลยไหมโอ้โหเลนบนไม่ไหวนะครับผมปล่อยเลนบนก่อน เลนล่าง เลนล่างนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยนะครับผมก็ได้กบดำอีก1ตัวนะครับผมเพื่อมาตีบวกยางามิไทจินั่นเองนะครับผม โอเคครับซึ่งก็เดือนนี้ผมน่าจะปั้นไทจิแม็กไม่ทันนะครับผมเพราะว่า คงหากบดำไม่ทันนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็บวก11อยู่นะครับผม โอเคครับขาดอีกตั้ง9ตัวนะครับผม ซึ่งรูบี้ ID นี้ผมจะไปรอเปิดเกียร์กันในรอบ คริสต์มาสก็ได้นะครับผมเพราะว่าเกียร์ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะสำหรับ ทีมของผมในตอนนี้นะครับผม โอเคครับ แต่ว่ามันก็ได้อยู่นะ โอเคครับผมจะเก็บไปเปิดในรอบสิงหาแล้วกันนะครับผมสำหรับรูบี้นะเพราะว่าต้องการเกียร์โดนแน่นอนนั่นเองนะครับผม โอเครับของกันนะครับ ต่อไปไป stage หลักไปเล่น stage ยากกันดีกว่านะครับผม สำหรับ stage ยากไอ้นี้นี่อยู่ที่ด่าน 45 นะครับ Ranger ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับผม ก็มาดูกันนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่านะ โอเคครับผมก็ยังไม่น่าจะไหวกับด่านที่ 48 ในตอนนี้นะครับผม47 นะครับผม โอเคครับก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม